ครับผม
แล้วเห็นพ่อหนูมาตรงนี้ บอกพ่อหนูนะครับพ่อหนูไปเล่นตรงนู้น
เล่นตรงไหน
ตรงนู้นครับที่ออกกำลังกาย
ที่ออกกำลังกาย แล้วพ่อขับรถสีอะไร สีฟ้าแล้วบ้านอยู่ไหนกันเนี่ย แล้วเราชื่ออะไร
โอกาส
ออกัส เป็นแฝดกัน แต่ไปเล่นตรงนู้น แล้วพ่อจะมากี่โมงรู้ไหม ไม่ทราบเลย ได้เดี๋ยวลุงบอกว่าแต่เราจะไปเล่นนู้นนะ ออกัส มีชื่อ
โอเค
ออแกนะ พ่อชื่อ
พ่อจ้อง
พ่อจ้อง ขับรถ สี
สีฟ้า
สีฟ้ารุ่นอะไร
รุ่นเวฟ
รุ่นเวฟอยู่ปออะไรเนี่ยปหนึ่ง ได้เดี๋ยวลุงบอกให้ ให้เดินไป
โดยคลิปนี้นะคะ ผู้ใช้ TikTok ชื่อจากก๊อปมาแล้วได้นำมาแชร์ไว้ พร้อมข้อความระบุซึ่งเป็นเด็กนะคะ มาเรียกเสียงเน่อๆว่า ลุงตำรวจ ช่วยบอกพ่อหนูหน่อยหนูอยากไปเล่นตรงนู้น กลัวพ่อมารับแล้วไม่เจอ เป็นคลิปในขณะที่เด็กชายคนหนึ่งนะคะ รวบรวมความกล้าค่ะ เดินมาหาตำรวจเพื่อฝากความบอกพ่อหนูหน่อย หนูจะไปเล่นตรงลานสนามออกกำลังกาย ความที่ลุงตำรวจใจดีค่ะ ฝาแฝดก็เลยเดินเข้ามาสมทบเพื่อจะมาให้ลุงตำรวจช่วยเป็นตัวกลางรับฝากเรื่อง แต่เอ็นดูสุดก็ตรงลุงตำรวจถามเยอะเสียจริงค่ะ เกือบจะไม่ได้ไปเล่นซะแล้ว และในที่สุดนะคะ ลุงตำรวจของน้องฝาแฝดก็รับปากทำให้เด็กๆได้ไปเล่นตามใจ แต่ก็ไปได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะ พ่อก็มารับ แล้วตำรวจนายนี้นะคะ ก็นำเรื่องไปแจ้งให้กับพ่อของเด็ก และน้องๆนะคะ ก็ได้กลับบ้านพร้อมพ่อค่ะทำไงได้เนาะลุงตำรวจก็ต้องถามข้อมูลให้ครบ เพื่อบอกคุณพ่อของน้องได้ถูกคนค่ะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลสุดน่ารักกันเลยทีเดียวค่ะ หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก พร้อมกับแซวสอบสวนเสร็จไปเล่นได้ คนนี้ก็ชื่นชมความฉลาดของน้องๆค่ะ ที่เดินมาขอความช่วยเหลือจากลุงตำรวจ กลัวพ่อมาไม่เจอแหละ แต่ก็อยากเล่นด้วย ส่วนคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเด็กๆมองตำรวจเป็นฮีโร่ของเขานะคะ ขณะที่อีกหลายคนนะคะ ก็บอกว่าตำรวจก็ใจดี ไม่งั้นเด็กก็คงไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ เรียกได้ว่าน้องๆมีไหวพริบดีนะคะ ในขณะที่ตัวเองอยากไปเล่นแต่กลัวว่าพ่อมารับแล้วไม่เจอ ก็เลยวิ่งมาฝากตัวเองไว้กับตำรวจ ซึ่งตำรวจนายนี้นะคะ ก็คือจ่าก๊อฟจากสภ.อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ